โอเคฮะ record แล้วนะครับ โจทย์ข้อ สิบห้า บทที่ แปด นะครับ ก้อนสี่เหลี่ยมมวล M เท่ากับ สอง กิโลกรัมนะครับ ผูกติดกับปลายสปริงมีค่าคงที่ K ห้าร้อย นิวตันต่อเมตรนะครับ โจทย์บอกว่าเมื่อดึงก้อนสี่เหลี่ยมไปทางขวามือนะครับระยะ xi เป็น ห้า เซนห่างจากจุดสมดุลแล้วก็ปล่อยจากจุดหยุดนิ่งนะครับ ให้หาอัตราเร็วนะครับ เมื่อมันกลับมาอยู่ที่จุดสมดุลอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อ A ถ้าผิวในแนวระดับไม่มีความเสียดทานนะครับ ก็คือพื้นลื่นนะครับโอเคเราก็วาดรูปเพิ่มนะครับ โดยให้รูปนี้เป็นนิยามตำแหน่งสมดุลนะครับ สปริงไม่ยืดไม่หดนะ กล่องมวล M ก็จะอยู่ที่ตำแหน่งสมดุลนะครับ ที่ตำแหน่งสมดุลเราก็ให้พลังงานศักย์สปริงเป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้เป็น reference note ไว้นะครับ เสร็จแล้วก็มา situation ที่หนึ่งสถานการณ์ที่หนึ่งครับ ดึงกล่องไปทางขวามือนะครับ ดึงกล่องไปทางขวามือ ให้สปริงยืดออกเป็นระยะ xi ครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยครับ ให้เคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งตรงนี้นะครับ ปล่อยให้เคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งก็คือ vi เป็นศูนย์นะครับ ก็จะได้ เค หนึ่ง พลังงานจลน์เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็จะเป็นพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะครับ ก็จะมีค่าเศษหนึ่งสอง kxi กำลังสองเสร็จแล้วกล่องก็จะเคลื่อนที่กลับเข้ามาสู่จุดสมดุลเดิมนะครับ ในจุดสมดุลเดิมกล่องที่อยู่ในตำแหน่งสมดุลเดิมศักย์สปริงเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็มีพลังงานจลน์นะเศษหนึ่งสอง เอ็ม วี เอฟ กำลังสองพอได้แบบนี้แล้วเราก็เข้าสมการเรานะครับ ก็คือเดลต้า E เป็นศูนย์นะเดลต้า E เท่ากับศูนย์ก็จะได้เดลต้าเดลต้าอะไรครับเดลต้า K ใช่ไหมพลังงานจลน์นะครับ บวกด้วยเดลต้า U เป็นพลังงานศักย์สปริงนะครับ เท่ากับศูนย์เดลต้า K ก็เป็น เค สองนะครับ ลบ เค หนึ่งบวกด้วย ยู เอส สองนะครับ ลบ ยู เอส หนึ่งแล้วก็เท่ากับศูนย์แล้วก็มาดูว่าอะไรที่มันเป็นศูนย์บ้างนะครับ ก็จะเห็นว่า เค หนึ่ง มีค่าเป็นศูนย์เพราะว่าปล่อยจากจุดหยุดนิ่งนะครับ แล้วก็ ยู เอส สอง ใช่ไหมครับ มีค่าเป็นศูนย์เพราะว่ากล่องมันกลับก้อนมวลเนี้ยมันกลับมาที่ตำแหน่งสมดุลเดิม ก็จะได้ เค สอง นะครับ เป็นอะไรล่ะ เศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับ m v สองยกกำลังสองแล้วก็ลบนะครับเศษหนึ่งส่วนสอง k x หนึ่ง xi ครับยกกำลังสอง แล้วก็เท่ากับศูนย์ แล้วก็จะได้ หาอะไรนะหา v สองใช่ไหมครับก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ m v สองยกกำลังสองนะครับเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง k x i ยกกำลังสอง หนึ่งสองก็ตัดหนึ่งสองไปนะครับแล้วก็ย้ายข้างหา v สองนะครับก็เท่ากับ square root นะครับ k ส่วน m ก็ xi ยกกำลังสอง ที่เหลือก็แทนค่านะครับ เท่ากับ square root k ก็ห้าร้อย ก็ xi ก็คือห้าเซนนะครับ ห้าคูณสิบกำลังลบสอง ยกกำลังสองครับอ่าผมชอบลืมยกกำลังสองเนี่ย ก็ทำช้าๆแล้วกัน m ก็คือมวลนะครับสองกิโลกรัม ที่คิดได้ออกมาก็จะได้เป็น ศูนย์จุด เจ็ดเก้า เมตร ต่อวินาที โอเค ต่อไปเดี๋ยวหาในกรณีที่ พื้นมีแรงเสียดทานนะครับ นี้พื้นมีแรงเสียดทาน อันนี้จริงๆถ้าจะเอาละเอียดนะ อ่านี่สปริงยืดไม่เป็นไรนะครับเป็นเป็นบวกอยู่แล้ว ถ้ากดลงไปอาจจะเป็นลบแต่ลบก็ยกกำลังสองมันก็เป็นค่าบวกอยู่ดี มีเวลาให้ ก็ จดตามนะครับ แล้วเดี๋ยวไปข้อสองไปข้อ B นะครับ กรณีที่มีมีแรงเสียดทานแล้วก็สัมประสิทธิ์ ยู เค เป็น ศูนย์จุดสามห้า มีไม่มีคำถามนอกไปเลยนะครับ ต่อตรงนี้นะครับ คราวนี้พอมันมีแรงเสียดทานเกิดขึ้นนะครับ พื้นก็จะฝืดครับ พื้นจะฝืดตรงนี้ตรงนี้พื้นก็ฝืดนะครับ นี้พื้นก็จะฝืดเหมือนกันนะครับโอเค ก็จะมี การเปลี่ยนแปลงนะครับ พลังงานความร้อนเกิดขึ้นบริเวณที่มันเคลื่อนที่ตรงนี้นะครับ ก็คือ delta E T H ก็ให้มันเท่ากับ งานเนื่องจากแรงเสียดทานนะครับ เท่ากับงานเนื่องจากแรงเสียดทาน เป็น delta E นะครับ T H เท่ากับงานเนื่องจากแรงเสียดทาน คูณกับ ไม่ใช่คูณ ก็เท่ากับนะครับแรงเสียดทานนะครับคูณกับระยะนะครับระยะที่มันเคลื่อนที่ก็คือ xi เสร็จแล้วเราก็มาดู แรงเสียดทานว่ามันเกิดมีอะไรบ้างนะครับใน กล่องมวล M แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือมวล M แล้วพื้นก็จะมีแรงเสียดทาน พอมีแรงเสียดทานตรงนี้เกิดขึ้น นี่ก็จะมีน้ำหนักกระทำนะครับน้ำหนักของกล่อง เอ็ม จี เอ็ม จี แล้วก็มีแรงปฏิกิริยาในแนวตั้งฉากขึ้นไป เป็นแรง N แรงเสียดทาน F ของเราก็เท่ากับ mu k นะครับ mu k n ในกรณีนี้ถ้ามองจากรูปก็จะเห็นว่า n มันเท่ากับอะไร mg นะครับ สุดท้ายเราก็จะได้ F เท่ากับ mu k แล้วก็ mg แบบนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เรา ก็มา ดู ส่วนที่เหลือของเรานะส่วนที่เหลือของเราก็เขียนแบบเดิมนะครับตั้งแต่เคยทำมาก็คือ delta E เท่ากับศูนย์นะครับ delta E ก็เป็นพลังงานจลน์ใช่ไหมครับพลังงานจลน์ บวกด้วยพลังงานศักย์สปริงนะครับ บวกด้วยอันนี้ มันมีการเปลี่ยนแปลง พลังงานความร้อนขึ้นมาครับเพราะว่ามันมีแรงเสียดทานก็เป็น delta E T H ครับ เท่ากับศูนย์ แล้วก็ delta E T H ของเราตัวนี้ก็คืองานนะครับเนื่องจากแรงเสียดทาน มันอยู่ F ก็คือเท่ากับอะไร F คูณกับระยะที่มันเคลื่อนที่ก็คือ xi แล้วก็ใส่ค่าเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น เค สองนะครับลบ เค หนึ่ง บวกด้วย ยู เอส สองนะครับลบ ยู เอส หนึ่ง แล้วก็บวกด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลง พลังงานความร้อนนะครับ เท่ากับศูนย์ อันไหนที่มันเป็นศูนย์บ้าง เค หนึ่ง เป็นศูนย์นะครับ ยู เอส สอง เป็นศูนย์ นี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองใช่ไหม แล้วก็ M นะครับ วี เอฟ วี เอฟ กำลังสองนะครับ แล้วก็ลบนะครับหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ ไอ ยกกำลังสองแล้วก็บวก งานเนื่องจากแรงเสียดทานนะครับ มิว เค นะครับ แล้วก็เป็น เอ็ม จี แล้วก็อะไรอีกอะ เอ็กซ์ ไอ นะครับ ระยะที่มันเคลื่อนที่เท่ากับศูนย์ นี่ โอเค แล้วก็ ย้ายข้างนะครับ แล้วก็หา หา V ออกมานะครับ หา วี เอฟ ออกมา ก็จะได้หนึ่ง ส่วนสองนะครับ เอ็ม วี เอฟ กำลังสอง เท่ากับนะครับหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ ไอ ยกกำลังสองแล้วก็ลบนะครับ มิว เค เอ็ม จี เอ็กซ์ ไอ E กำลังสอง ติด square root โอเค ก็เอาสองคูณนะครับ เอาสองคูณ แล้วก็เอา m หาร ตลอดสมการนะครับ ก็ คูณด้วยสอง ส่วนด้วย m ตลอดทั้งสมการนะครับ แล้วก็ถอด square root ออกมานะครับ ก็จะได้ตัวนี้เป็น อะไรนะ k ส่วน m นะครับ k ส่วน m xi ยกกำลังสอง ก็ลบนะครับสอง มิว k k แล้วก็อะไร g นะครับ xi ต่อไปก็เป็นการแทนค่านะครับ k ก็เท่าไหร่ครับห้าร้อย นิวตันต่อเมตร ห้าร้อย m ก็ สองกิโลกรัมนะครับ xi ก็ห้าเซนก็ห้า คูณสิบกำลังลบสอง ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ก็ลบสองมิว k ก็โจทย์ให้มานะครับ ศูนย์จุดสามห้า g ก็ เก้าจุดแปด xi ก็เป็น ห้าคูณสิบกำลัง ลบสอง ที่เหลือก็จิ้มก็คิดเลขนะครับ ก็กลับไปจิ้มเองนะ ผมก็ไม่ค่อยอยากจิ้มนะจิ้มแล้วผิดอีกนะ จิ้มให้ดูก็ได้ คอยเตือนด้วยนะผมจิ้มไหนผิดอ่ะ อ่า square root นะ square root ไปทีละครั้ง อ่าหนึ่งส่วนสองอ่ะ ส่วนสอง คูณด้วยคูณข้างบนนี่ ด้วยเท่าไหร่ เล็บ ห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง แล้วก็ ยกกำลังสอง
ไม่ใช่ห้าร้อยส่วนสองเหรอครับอาจารย์
ห้าร้อยเออ ไม่อยากทำให้ดูเลยเนี่ยมันจะมันจะผิดเงี้ย ห้าร้อย เอาไปเลยมั่วเลย เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งส่วนสอง คูณห้าร้อย ห้าร้อยเอ้ามันเป็นเลขห้าละ ห้าร้อย คูณด้วย ในวงเล็บนะครับห้าคูณสิบ ยกกำลังลบสองเบอร์ วงเล็บยกกำลังสอง แล้วก็ ลบใช่ไหมครับ ลบด้วย สองคูณ ศูนย์ สามห้า คูณ เก้าจุดแปด เก้าจุดแปด
อาจารย์ครับสองคูณศูนย์สามห้ามันไม่มีส่วนป่ะครับ
อาจารย์ครับ
คูณอีกสองแล้วกันนะถ้างั้นน่ะ ข้ามไปแล้วอ่ะ ผิดไปแล้ว คูณด้วยห้า คูณ สิบยกกำลังลบสอง อ่ะ ขอบใจที่ช่วยเตือนเบอร์ละ ศูนย์จุดห้าสามหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดห้าสาม เป็นตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดห้า สามหนึ่ง นะครับ เมตรต่อวินาทีก็จะ
อาจารย์ครับเมื่อกี้กดคูณสองเกินไปรอบหนึ่งครับ ตรงช่วงท้าย
ไม่เกินหรอกผมกดผิดไงเอาใหม่ก็ได้
ก็คืออาจารย์คูณสองเข้าไปเพื่อจะให้มันตัดใช่ไหมครับ
อืมใช่กดผิดไงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาเป็นห้าร้อยดีกว่าห้าร้อย สอง ร้อยนะครับส่วนสอง แบบนี้เลยนะครับ อ่าแบบนี้จะได้ง่ายแล้ว คูณด้วยในวงเล็บห้า คูณสิบยกกำลังลบสอง แล้วก็ยกกำลังสองนะ ก็ลบใช่ไหมครับ สอง คูณกับ ศูนย์จุดสามห้า ศูนย์จุดสามห้า คูณกับ เก้าจุดแปด เก้าจุดแปด คูณกับ ห้า คูณสิบ ยกกำลัง ลบสอง เท่าเดิมนะครับ คือมันเบอร์อ่ะมัน อันเนี้ยอันเนี้ยบอกเราอย่างนี้แล้วกันว่า ถึงแม้เราจะ อ่านหนังสือหนักนะแต่วันสอบเนี่ยเราห้ามเบลอนะถ้าวันสอบเราเบลอแบบผมเนี่ยคือกดผิดได้นะครับ เออ บางคนอ่านหนังสือถึงเช้าแล้วมาสอบเนี่ยเบลอรับรอง จบ ก็เบลอไปละ